ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้ จารึกพระคุณสูง ผู้นำ ศิษย์มีครู
เดี๋ยวครูนั่งตรงนี้ก่อนนะคะ
อ๋อ อ้าวพวกหนูไปไหนกันมา อ่ะ
1 2
อืมขอบคุณนะคะ
ขอให้ครูแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณค่ะ เราเป็นยังไงกันบ้าง
สบายดีค่ะ ตอนนี้หนูกำลังเตรียมตัวจะขึ้นปีหนึ่งแล้ว
อืม
ต้องขอบคุณคุณครูค่ะที่คอยให้โอกาสหนู แล้วก็ คอยช่วยเหลือหนูตลอด
ไม่เอาไม่ร้องไม่ร้อง
เพราะว่าตอนหนูจะขึ้นปีหนึ่งแบบครูต้องช่วยหนูทุกเรื่อง เพราะว่าหนูบอกกับครูคนเดียวว่าหนูผ่านมันมาแล้วครูจะรู้ได้ไง หนูรู้ว่าครูแบบเป็นกำลังใจให้หนูแบบสู้แล้วก็ผ่านมันไป แบบหนูอยากให้รู้ว่าแบบทุกครั้งที่หนูตัดสินใจคือหนูสู้ หนูไม่เคยท้อกับคำที่หนูพูดอะ แต่แบบ บางทีแบบคนที่บ้านหนูเขาแบบอาจจะไม่เข้าใจเท่าไหร่แต่ว่าหนูอยากให้รู้ว่าหนูสู้มาตลอด
ก็ขอให้ พันแล้วก็พี่ๆเนาะ อดทน ความสำเร็จนะสวยงามเสมอขอแค่หนูไม่ยอมแพ้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ไม่ลืมครูไม่ลืมโรงเรียนศรีรักษ์นะคะความกตัญญูจะทำให้พวกหนูเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตขอบคุณค่ะ โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับเรือจ้างลำแกร่งแห่งโรงเรียนศรีรักษ์ราชบำรุงค่ะ พบกับครูกัน เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณครูแนะนำตัวเองเลยนะคะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูกัญจนาแช่มสานะคะ หรือเด็กๆเนี่ยเรียกว่าครูกัน ครูกันเกิดมาวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2521 ซึ่งเป็นปีที่ก่อตั้งโรงเรียนศรีรักษ์ราชบำรุงเลยค่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จำง่ายว่าเอ๊ะเขาจะเคยสงสัยว่า อายุครูกันเท่าไหร่ก็เลยบอกว่าเท่าโรงเรียนอะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วครูกันเนี่ย
ค่ะ
เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนศรีรักษ์ราชบำรุงก็คือเรียนตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 เลย
ค่ะ
แล้วถือว่าเป็นความโชคดีค่ะตรงที่ว่า ตอนที่เรียนเนี่ยได้ทุนครุทายาท ตั้งแต่ตอนม.4 ค่ะแล้วก็ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เอกคณิตศาสตร์ค่ะ แล้วก็ได้กลับมาทำงานถือว่าเป็นการตอบแทนสถาบันที่ให้ความรู้กับเราก็เลยได้มาทำงานที่โรงเรียนศรีรักษ์ราชบำรุงตอนนี้ถือว่าเราอยู่โรงเรียนศรีรักษ์ราชบำรุงมาประมาณ27 ปีแล้วนะคะรวมทั้งชีวิตตอนเป็นนักเรียนด้วยค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นชีวิตรับราชการจริงๆอ่ะก็21 ปี 9 เดือนค่ะ
ก็คือเรียนจบก็รับราชการครูเลย
ใช่ค่ะ
แล้วจุดเปลี่ยนอะไรครับที่ ทำให้ครูกันอยากมารับราชการครู
จุดเปลี่ยนในชีวิตของครูกันเองเนี่ยคือ พื้นเพเดิมเลยเนี่ยเราเป็นคนที่นี่แล้วก็ครอบครัวมีฐานะยากจน พ่อแม่เนี่ยมีอาชีพทำนาค่ะต้นทุนจะไม่เท่ากับเพื่อนก็เลยแต่โชคดีค่ะว่าเป็นเด็กกิจกรรมของโรงเรียนด้วยแล้วก็ได้รับความเมตตาจากคุณครูโดยคุณครูพิมพาเนี่ยจะเป็นคุณครูประจำชั้นนะคะแล้วก็ ตอนที่พอถึงขึ้นม.ปลายนะคะตอนนั้นไม่มีคุณครูคณิตศาสตร์ไม่มีครูผู้สอนคณิตศาสตร์ เราเนี่ยทำให้เราเนี่ยต้องไปเรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูที่สอนเกษตร มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าคุณครูอ่ะก็จะเอาหนังสือเล่มนึงที่เป็นคณิตศาสตร์มาให้เรา
ค่ะ
ก่อนคนอื่นให้เราอ่านแล้วก็ให้ไปสอนเพื่อน
อ่าค่ะ
ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เราอยากเป็นครูทำยังไงเราถึงจะเรียนรู้แล้วก็ศึกษาแล้วก็เอามาสอนคนอื่นที่เขาไม่รู้เนี่ยให้ได้ง่ายขึ้นแล้วมีอยู่ตอนขึ้นม.4 เทอมหนึ่งนะคะจำได้คุณครูพนอเนี่ยเป็นครูคณิตศาสตร์ที่เพิ่งย้ายมาแต่ว่าท่านก็ คือท่านสอนแบบธรรมดานะคะแต่ทำให้เราเข้าใจง่าย แล้วก็ท่านก็ไปลาศึกษาต่อเลย เราก็เลยทำให้เราคิดว่าเราจะต้องเป็นครูให้ได้ เป็นครูที่แบบว่าทำยังไงให้เด็กที่เรียนเนี่ยเขามีความสุขสนุกในการที่เราสอน แล้วก็นำสิ่งที่เราสอนเนี่ยค่ะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆ อันนี้ก็เลยทำให้ คือจุดเปลี่ยนที่ อยากเป็นครูแล้วก็ประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะก็คือหมายความว่าเรามีเป้าหมายในชีวิตแล้วเนาะว่าเราอยากเป็นครู
ใช
ที่เนี้ย อะไรคุณลักษณะเฉพาะตัวของเราเนี่ยค่ะ ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จและได้เป็นครูตามที่เราตั้งใจ ครูกัน
ที่คิดว่านะคะ คือความกตัญญู สิ่งแรกเลย เพราะว่า ตอนที่เป็นเด็กๆอะค่ะ ก็ เวลาที่คุณครู ให้เราทำอะไรทำกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าท่านเนี่ยมีบุญคุณกับเรา แสดงว่าท่านให้วิชาเรา เราก็นำสิ่งเหล่านั้นนะคะมาใช้ในตอนนี้ เราก็ตอบแทนบุญคุณท่านเท่าที่กำลังเราจะทำได้ แล้วก็สิ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งก็คือ คิดอยู่เสมอเลยค่ะว่า ไม่มีความสำเร็จใดที่เกิดขึ้นได้ปราศจากความพยายาม เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจน เรามีความพยายาม ความสำเร็จก็อยู่แค่เอื้อมเนี่ยค่ะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็นำมาถ่ายทอดให้กับเด็กๆ คือการที่เราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ย เราต้องมีเป้าหมาย แล้วก็ไม่ย่อท้อค่ะ
ครูกันมีเทคนิค หรือสื่ออะไรครับที่เป็นการสอนที่เป็นจุดเด่นของครูกันเอง
จริงๆแล้วเนี่ย คุณครูทุกท่านเนี่ยก็จะมีเทคนิคที่ดีๆเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนครูในโรงเรียนเนี่ย เราก็ส่วนของครูกันเองเนี่ย เทคนิคง่ายๆเลยที่นำมาใช้ก็คือว่า ทำยังไงให้เด็กเรียนแล้วไม่เครียด เพราะว่า ตอนที่สมัยเราไปเรียนเนาะเราเรียนอะถ้าเกิดคุณครูท่านไหนที่แบบสอนแล้วเราประทับใจ แม้แต่ว่าเราประทับใจตัวคุณครูอะค่ะ มันก็ทำให้เราเรียนรู้เรื่อง เพราะฉะนั้นการที่เราเรียนเราไม่เครียดสนุกในชั่วโมงนั้น แล้วเราก็จะทำให้เราจำในเนื้อหาที่ในชั่วโมงนั้นได้ ยังมีคุณครูหลายท่านเลยนะคะ เคยมาถามเหมือนว่าห้องเรียนครูกันเนี่ยจะเป็นห้องเรียนที่ ไม่เงียบ จะมีเสียงอยู่ตลอดเวลาเงี้ยค่ะ เด็กๆเขาก็จะถามว่า เด็กได้อะไรบ้างหรือเปล่าในชั่วโมงนี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่พอผลลัพธ์ที่ได้ก็คือว่าดูจากผลสัมฤทธิ์ของเด็ก อันเนี้ยมันก็จะตอบได้ ส่วนสิ่งที่สอนจริงๆ คือของครูกันเนี่ยเอกคณิตศาสตร์ แต่ว่าได้รับมอบหมายให้สอนภาษาไทยด้วย ก็เลยนำในเรื่องของโครงงานนะคะ เข้ามาช่วยสอน เพราะว่าเด็กเขาจะได้สืบค้นด้วยตนเอง แล้วก็ทำให้ พาเด็กเนี่ยไปแข่งทักษะวิชาการ แล้วก็ทำให้ได้ รางวัลเป็นเหรียญทองระดับประเทศมาในโครงงานภาษาไทยระดับชั้นม.ต้นค่ะ
มีปัญหาอุปสรรคไหมคะในการสอนเด็กนักเรียน
อ๋อ
แล้วคุณครูแก้ไขปัญหานี้ยังไง
ปัญหาอุปสรรคมีค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เด็กในชั้นเรียนเนี่ย คือเด็ก20คนเขาก็จะมี20ความสามารถเพราะฉะนั้นเวลาที่เราสอนเนี่ยก็คือต้องเข้าใจความรู้สึกทั้ง20คนเหมือนว่า ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอะค่ะ
ค่ะ
เราดูแลทุกคนแล้วก็ ให้เพื่อนที่ เขาเหมือนมีความรู้ในเรื่องนี้แล้วเนี่ยให้ช่วยสอนเพื่อนอันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาในชั้นเรียนแล้วก็จะบอกเด็กๆเสมอว่า คือ คิดอยู่เสมอว่าเด็กทุกคนเนี่ยค่ะ สามารถพัฒนาได้ แต่ว่าจะใช้ระยะเวลาที่ต่างกันแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นคนที่ไปเร็วก่อนได้ก่อนก็ช่วยกลับมาสอนเพื่อนๆเนี่ยค่ะก็เป็นเทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อนในชั้นเรียน สิ่งที่ได้อีกอย่างนึงก็คือว่าเด็กๆเนี่ยเขาก็ รักกันด้วยสามัคคีกันใช่ค่ะ
คือฟังเหมือนว่าครูกันจะเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้นักเรียนนะคะแล้วก็ ถ้าอย่างเงี้ย คุณครูตัวคุณครูกันเองอะค่ะมีใครที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแม่แบบเป็น
เป็นแม่แบบในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิต
ใช่ของคุณครูอะ
อ๋อในเรื่องของการทำงาน
ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อ ท่านแรกเลยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยครูกันเนี่ยชอบวิชาภาษาไทยมากตอนม.ต้น เพราะว่ามีคุณครูมุจลินปานสวัสดิ์ซึ่งเป็นคุณครูผู้สอนภาษาไทยในตอนนั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้ท่านเป็น ท่านผู้อำนวยการที่เกษียณอายุแล้วนะคะ ท่านสอนแล้วแบบ คือสอน เราประทับใจในตัวคุณครูด้วยแหละแล้วก็เลยนำเทคนิคนั้นนะคะมาใช้ในการสอนเด็กๆของเราแล้วก็ อีกท่านหนึ่งเนี่ยก็คือวิชาคณิตศาสตร์คือคุณครูพนออนัญญพร
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าท่านสอนคือสอนง่ายๆค่ะ ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากมายแต่ทำให้เราเข้าใจ
เราเข้าใจได้
ใช่เราก็เลยนำมาใช้กับเด็กที่หลากหลายความสามารถในห้องเราอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เรานำของคนนู้นนิดนึงของคนนี้หน่อยนึงเอามาใช้ค่ะเด็กๆก็ happy ในการเรียน
ก่อนจะ จบ อยากให้ครูกันฝากอะไรเกี่ยวกับนักเรียนที่มี ความฝันที่อยากเป็นครูแล้วก็ เป็น ข้าราชการที่ดีแล้วก็เติบโตมาใน สังคมอย่างมีคุณภาพอะครับอยากให้คุณครูกันฝากนิดนึง
ได้ค่ะก็การที่เราจะเป็นครูที่ดี สิ่งแรกเลยก็คืออย่างที่บอกก็คือเราต้องมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนนะคะแล้วก็ใน คนที่อยากเป็นคุณครูเนี่ย สิ่งแรกเลยก็คือต้องมีความเสียสละ
เห็นด้วยค่ะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้นอกจากที่เราจะมีหน้าที่หลักคือหน้าที่สอนแล้วก็ต้องมีหน้าที่ดูแลนักเรียนเหมือนเราเนี่ยเป็นพ่อแม่คนที่สอง
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของนักเรียนเนี่ยก็คือต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะในเรื่องของความเสียสละพอนอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องขององค์กรก็สำคัญขอบครูการโชคดีค่ะที่ได้อยู่โรงเรียนศรีรักษ์ราชบำรุงซึ่งเป็นองค์กรที่มีเพื่อนครูที่คอยช่วยดูแลแล้วก็ ไม่ว่าจะติดขัดเรื่องอะไรเนี่ยเราก็จะช่วยกันแก้ปัญหาทำให้เราพัฒนาโรงเรียน แล้วก็ให้มีคุณภาพ ได้ทัดเทียมกับโรงเรียนอื่นๆซึ่งตอนนี้ ก็โรงเรียนศรีรักษ์ราชบำรุงเนี่ยก็ได้รับการยอมรับจากชุมชนเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ การที่เราจะ ทำอาชีพครูเนี่ยค่ะ ก็นึกถึงว่าเราอย่าเป็นทำแค่อาชีพครูแต่เราทำให้เป็นครูมืออาชีพแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะให้ดีแล้วก็สิ่งที่เราภูมิใจเนี่ยก็คือความสำเร็จของลูกศิษย์นั่นแหละคือเป้าหมายของเราแล้วก็ความสำเร็จของเราจริงๆความสำเร็จของคนเป็นครูจริงๆค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ ครูกันมากนะครับ ที่มาเป็น เรือจ้างลำแก่งให้พวกเราในวันนี้ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ผมเบลชั้นม.6 ครับ ความรู้สึกที่มีต่อคุณครูกัญจนานะครับ คุณครูกัญจนาเป็นคนที่ใจดีนะครับแล้วการเรียนการสอนหลากหลาย ไม่เบื่อแล้วก็มีความรู้ด้วยครับ แล้วก็แรงบันดาลใจของครูกัญจนานะครับ เป็นแรงที่ครูกัญจนาเป็นครูคณิตศาสตร์ที่สามารถสอนภาษาไทยได้ มันทำให้เป็นทุกคนว่า ไม่การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ แล้วน้องพีนะครับ
ผมเพชรนะครับ ความรู้สึกที่มีต่อครูกาญจนาคือครูกาญจนามีความสามารถเยอะหลายอย่าง และครูกาญจนาเข้าถึงเด็กง่าย และน่ารักมากๆ พูดกับเด็กก็สุภาพครับ แรงบันดาลใจที่อยากเป็นครูเหมือนครูกันนะครับ คือครูกันเป็นครูคณิตศาสตร์ที่มาสอนภาษาไทยได้ครับ
สวัสดีค่ะไผ่อยู่ชั้นม.1 ค่ะ ครูกาญจนาเป็นคนที่เข้ากับเด็กง่าย นิสัยร่าเริง ใจดี การ เรื่องการเรียนคุณครูกาญจนาสอนสนุกค่ะ
ตรงนี้เป็นห้องอะไรคะ อ๋อจริงๆแล้วเป็นห้องพยาบาลค่ะ ทีนี้เรามีการปรับปรุงเพื่อให้เพิ่มห้องเรียนให้เด็กๆ ซึ่งวิชาที่ได้มาใช้ห้องนี้ก็คือเป็นวิชาช่างอาหารไทย เดี๋ยวเราไป ดูสิคะว่าเขาทำอะไรกันอยู่
ไปได้
กำลังเสียงดังเลยสวัสดีค่ะคุณครู
ยากนะคะสวัสดีค่ะ
เด็กๆสวัสดีค่ะกำลังทำอะไรกันเอ่ย
ชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนค่ะ
อืมเสร็จแล้วด้วยค่ะเราขอชิมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
น่าทานจังเลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
โอ้ยนุ่มมากเลยอ่ะยังไม่ได้ชิมเลย
ชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนค่ะฝีมือเด็กนักเรียนที่นี่นะคะ
ค่ะเป็นนักเรียนที่มีทักษะในเรื่องของความเป็นเลิศอาหารไทยนะคะอันนี้เริ่มเรียนตั้งแต่ม.1
ค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
เรียนมานานยังคะเนี่ย
3 ปีแล้วค่ะ
3 ปี
ตอนนี้ม .3 เป็นไงบ้างคะรสชาติ
นุ่มค่ะหอม
กำลังเพลินเลยค่ะ
เราชิมแล้วอร่อย
ค่ะ
เดี๋ยวเราถามเขาดีกว่าว่า เขาทำยังไงกัน
เราถามนักเรียนบ้างดีกว่า
ใช่เราทำ
อ่า
ขั้นตอนการทำนะคะเราจะชั่งวัตถุดิบที่เราต้องใช้ก่อนนะคะเสร็จแล้วเราจะนำไข่ขาวกับไข่แดงแยกกันอันนี้จะเป็นส่วนไข่แดงที่ผสมแล้วค่ะจะมี ไข่แดงน้ำตาลทรายนะคะน้ำกะทิน้ำมันมะพร้าวแล้วก็น้ำมะพร้าวค่ะแล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะผสมเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้
ค่ะนี่เป็นวัตถุดิบที่น้องๆผสมออกมาแล้วนะคะ แค่วัตถุดิบก็น่าทานแล้วนะคะ
ต่อไปนะคะขั้นตอนต่อไปจะเป็นการตีไข่ขาวค่ะ
สิ่งที่มันชัดเจนสำหรับครูกัญจนาเลยเนี่ยบทบาทของความเป็นครูจริงๆอ่ะมันเหมือนมันเกิดขึ้นตอนที่เรามีโอกาสได้มาเป็นเพื่อนร่วมงานกัน ครูกัญจนาเนี่ยอายุราชการก็จะประมาณ21 ปีเนาะประมาณ21 ปีกว่าๆก็เป็นเพื่อนร่วมงานมันเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยากชดเชยส่วนนี้แหละเพราะเรารู้ความจริงแล้วเราอยากชดเชยส่วนนี้แหละเราเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยเราเป็นคุณครูด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยระมัดระวัง อะไรที่เราทำเนี่ยมันต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์ของเราที่บังเอิญเขาก็โชคดีที่ได้กลับมาอยู่ที่ศรีลักษณ์เหมือนกับเรา ครูประนอมเองก็เป็นศิษย์เก่าศรีลักษณ์นะคะค่ะเขาจะเป็นเหมือนต้นข้าวที่มันน้อมรวมอยู่ตลอดเวลาเขาพร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลาตรงนี้เรารู้ก็คือว่านอกจาก ประสบการณ์ทำงานที่เขาจะต้องเรียนรู้จากเนี่ยรุ่นคุณครูของเขารุ่นพี่ๆของเขาแล้วเนี่ย เขาจะเป็นคนจำ สังเกตเวลาเราปฏิบัติงานเนี่ยคุณครูรุ่นพี่ทำอะไร เขาจะจำ แล้วหลังจากนั้นเราก็นั่งดูเขาทำมันเหมือนใช่อ่ะอันเนี้ยคุณครูต้องทำแบบนี้แหละเขาก็เกิดการเรียนรู้แล้วเขาก็พัฒนาแล้วเขาก็ต่อยอดแล้วเขาดูแลเด็กได้ดีมากๆจนเรามีความรู้สึกว่า มันเป็นความภูมิใจของเราที่เราอยากเห็นลูกศิษย์เราเติบโตมาเป็นครูที่ดูแลเด็กๆได้ดีแบบนี้ สิ่งที่ประทับใจมากๆแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจก็คือว่าตั้งแต่ รับราชการมาเนี่ย ครูกัญจนาจะไม่มีวันลาเลย จนได้รับรางวัลนะคะมีโอกาสได้รับรางวัลคุณครูที่ไม่มีวันลาเลย อันนี้มันทำได้ยากเนาะมันทำได้ยากเป็นคนที่
ใช่
มีความสามารถสูงหลายด้าน ในเรื่องการสอนเนี่ย จะตั้งใจมาก ซึ่งเราใกล้ชิดเนื่องจากเราเป็นศาสตร์คณิตศาสตร์ด้วยกันเราก็มีโอกาสได้ดูผลงานทางวิชาการที่น้องทำนะคะก็รู้สึกว่าน้องพร้อมพัฒนาแล้วน้องเป็นคนที่มีคุณภาพเกินมาตรฐานมากต้องค่อยๆดึงดึงดึงลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พบว่า เด็กจะมาอันดับหนึ่งเสมอ งานพิเศษอื่นที่เป็นหัวหน้าวิชาการ ที่เป็นงานที่ support คุณครูในเรื่องของการรายงานนู่นนี่นั่นคุณครูกัญจนาจะวางไว้ก่อน ในช่วงระหว่างวันที่มีเด็กอยู่เนี่ยครูกัญจนาจะให้เวลากับเด็กเต็มที่ หลังจากนั้น 3:30 4:00 เด็กกลับบ้านแล้ว ครูกัญจนาถึงเอางานที่ไม่เกี่ยวข้องกับเด็กขึ้นมาทำอันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ที่อยากจะพูดถึงแล้วก็เป็นความภูมิใจที่เห็นเขาพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาโดยมีคุณครูนะคะคุณครูกัญจนาเป็นคุณครูที่มีความกตัญญูมีสัมมาคารวะนะคะไม่ใช่คนอวดเก่งเขาเป็นคนเก่งที่ไม่อวดเก่ง
ค่ะ
พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาแล้วก็ช่วยเหลือแบ่งปันเนาะช่วยเหลือแบ่งปัน
สิ่งแรกที่เห็นก็คือความมุ่งมั่นในการทำงาน คุณครูมีความตั้งใจและมุ่งมั่น ที่จะสอนศิษย์ ให้ถึงฝั่งได้ดี แล้วก็ในการทำงานคุณครูจะเป็นแบบอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลาย ๆ เรื่องในการทำงาน เรามองแล้วเนี่ยอุ้ยอันนี้น่าสนใจครูกันก็จะสอนเรา อันไหนที่เราพอทำได้ คุณครูก็จะ มาหาเรา เหมือนว่าเราก็เหมือนว่า เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะก็ยังรู้สึกว่าประทับใจครูกัญจนาในเรื่องของความมุ่งมั่น แล้วก็เรื่องของการทำงานค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่อง ได้ทำงานร่วมกันนะครับ ครูกัญจนาก็ เป็นคนที่ขยันอีกเหมือนกันนะครับก็คือเวลาเรียนเวลาสอนนะครับก็คือ จะสอนอยู่กับนักเรียนเต็มเวลานะครับ พอหลังจากที่หมดเวลาสอนแล้วนะครับก็คือตอนเย็นครูกันก็จะนั่งทำงานอยู่ที่ห้องวิชาการนะครับตอนเย็นทุกเย็นทุกเย็นจะเห็นภาพแบบเนี้ยตลอดซ้ำๆนะครับ ยอมรับเลยว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งคนหนึ่ง เหมือนกับเป็นครูต้นแบบจริงๆนะครับคำนี้ใช้ได้กับครูกันได้สมบูรณ์มากครับผมขอบคุณครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับครูกัญจนานะคะที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นเรือจ้างลำแกร่งของโรงเรียนศรีรักษ์ราชบำรุงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี เพราะว่าสิ่งสำคัญนะคะที่ทำให้ครูกันเดินทางมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเพราะครูกันมีนักเรียนอยู่ในหัวใจ แล้วก็ทุกการสอนของครูกันเป็นไปได้ ครูกันเห็นนักเรียนสำคัญที่สุด นักเรียนที่ได้เรียนกับครูกันเนี่ยเป็นนักเรียนที่มีความโชคดีที่สุดนะคะแล้วก็ทุก การออกแบบการเรียนรู้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าแล้วก็มีความหมายทั้งสิ้น ครูกันสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดของความสามารถของตัวเองโดยเน้นศักยภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญจะเห็นว่าทุกๆผลงานที่เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผลงานด้านภาษาไทยผลงานด้านการทำอาหารไทยผลงานด้านการสื่อสารล้วนก้าวข้ามขีดจำกัดของความเป็นครูคณิตศาสตร์ทั้งสิ้นเพราะสิ่งนี้เนี่ยโจทย์เดียวที่ครูกันมีก็คือนักเรียนสำคัญที่สุด นักเรียนจะโชคดีที่สุดที่ได้เรียนกับครูกันการเรียนรู้ที่มีความสุขแล้วก็มีความหมายที่เป็นรูปธรรมเนี่ยอยู่ในห้องเรียนของเรือจ้างลำแก่งลำนี้คุณครูกัญจนาแช่มสาโรงเรียนศรีรักษ์ราชบำรุงค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณครูกัญจนาแช่มสามากๆเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ที่มาเป็นเรือจ้างลำแก่งในการถ่ายทอดเรื่องราว เพื่อเป็นตัวอย่างให้นักเรียนและก็ข้าราชการครูนะคะ